꽃향기만 남기고 갔단다.
โอเค ภายในคลิปนี้ผมจะมาสอนลงบอสอีเวนต์ Kurumi อีกแล้วเช่นเคย อย่างคลิปแรกที่ผมทำไปก็ลงได้ประมาณ หนึ่ง นาที แต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอนทีมใหม่ที่ไม่มีโกจิต้าหรือว่าตัว limited เยอะๆ ก็ไม่จำเป็น เซตก็อยู่ด้านล่างนี้เลยนี่ จะเป็นเซตนี้เลย ก็เวลาที่ทำได้ก็จะเป็น สามสิบสาม วินาทีที่ผมทำได้เร็วสุดนะ และถ้าหากใครไม่มีเวลาเล่นหรือขี้เกียจฟาร์ม ผมขอแนะนำร้าน DdeedShop มีบริการรับฟาร์มและรหัสไก่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบเก้า คืน Grow a Garden Steal a Brainrot หรือ Blox Fruits และอื่นๆอีกมากมาย แถมยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และบริการรับกด game pass ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผม แล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องนึงที่สามารถช่วยน้องๆอ่ะฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆอ่ะที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ เอ็ม วี ไอ พี เว้ย ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น สาม เท่า แล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย อย่างแรกเลยที่เราจะต้องมีก็คือตัวละครด้านล่างอย่างที่ผมบอกไป จะมีทางด้านของกิลฟิต อ่าบัตควีน เชลเทีย ฟีเลน โคโรโมะหรือว่า Kurumi แล้วก็โกลเด้นเอพีเรียนอ่าฟีเลนตอนนี้ก็ยังสามารถหาได้อยู่นะสำหรับคนที่ยังงงๆอยู่ว่าฟีเลนหายังไง ผมก็จะบอกตรงนี้เลยนะว่าเราไปที่ Merchant แล้วก็มาตรงนี้ มันจะมีประตูตรงนี้ขายอยู่เห็นไหมคือเราต้องลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ tier สิบนะ จะเป็นอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู มันจะเป็นประตู portal tier สิบ พอ tier สิบปุ๊บ พอเรากดเล่นไปปุ๊บเขาจะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการได้ประตู secret ของฟรีเลนนะ แล้วก็นี่ฟรีเลนผมก็จะมีประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ประตูก็ถือว่าโคตรเยอะ โอกาสออก ยี่สิบห้า ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยโอกาสออก โอเค ประมาณนี้สำหรับการหาฟรีเลน อย่างอื่นน้องก็น่าจะรู้กันแล้วว่าหายังไงอะไรยังไงก็สามารถไปดูคลิปอื่นๆได้นะใน YouTube มีเยอะแยะ โอเค เราจะมาดูdetail แต่ละตัวว่าผมใส่อะไรบ้างหรือว่า trait อะไรบ้าง นี่ตัวแรกเลยฟรีเลนผมใช้ประมาณนี้เลย นี่ ของประมาณนี้ duplicate แล้วก็เป็น Ultra นะ แล้วก็โซอาโกนี่ ต่อไปจะเป็น Kurumi นี่ของประมาณนี้ใส่ The Devil Soul ของมันเองนะ แล้วก็ duplicate Ultra เหมือนกัน อ่า ต่อไปจะเป็นเชลเทีย ตามนี้เลยของ duplicate เหมือนกัน The Soul of Fire ประมาณนี้ แล้วก็ บัตรควีน นี่ของประมาณนี้เลย duplicate แล้วก็ Ultra หน้านี้ ผมแนะนำออกเร็วๆ โคตรดี และตัวต่อไปจะเป็น Golden Experience นี่ประมาณนี้เลย เป็น Ultra Duplicate แล้วก็ของประมาณนี้ Soul เป็น The Soul of Fire นะ อันนี้มันต้องใช้อยู่แล้วตัวนี้ จะเป็นใช้ Soul อื่นไม่ได้ ต่อไปจะเป็น Griffith ของประมาณนี้เลย Domain of เอ้ย Domain of Love Soul เออ แล้วก็ Duplicate Ultra เหมือนกัน ของก็ประมาณนี้เลย อ่า ต่อไปจะไปดูที่นิ้วเราแล้วกันว่าเราใช้นิ้วอะไรบ้าง ไปที่อัปเกรดเลย นี่ประมาณนี้ แล้วก็มาดูที่ตัวแรกเลย เป็นฟรีเลน นิ้วผมไม่ได้ใช้นะ ใครจะใช้ก็ได้แต่ผมไม่ได้ไม่ได้ใช้ เพราะว่าไม่ค่อยได้ fix เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดสุ่มไปก็ได้ อ่ะ ผมจะสุ่มไปสักทีนึงกัน ให้มันได้ของดีๆ ปุ๊บ เอาเป็นสัก อืม ขอดูหน่อยดิอ่ะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ใช้ประมาณ ability cooldown แล้วกัน แล้วก็ Kurumi ผมใช้นี่ประมาณนี้ จริงๆ อยากให้ได้ประมาณสัก สิบสาม สิบสี่ ขึ้นไป แต่ผมหาได้แค่นี้แหละ เพราะว่าไม่ได้เติม game pass แล้วก็แชลเทียจะได้ประมาณนี้ เน้น ability cooldown แล้วก็ attack cooldown ประมาณนี้เลย บัตรควีนเน้น attack cooldown นะ ability cooldown ได้มาก็ถือว่าดี แล้วก็ golden นี่เน้น attack cooldown เพราะว่ามันต้องตี stun ด้วย แล้วก็กิฟฟิตเน้น ability cooldown นะ ก็ประมาณนี้สำหรับการใช้นิ้วของ unit แต่ละตัว ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปลงอีเวนต์เลยดีกว่า เราพูดมากกันมาเยอะแล้ว ก็ตรงนี้เลยปึ๊บ โอเค บอส Kurumi มา โอเค เราก็เข้ามาอยู่ที่ map เป็นที่เรียบร้อย เราก็จะทำการอัพแค่บัตรควีนตัวเดียวเลยนะ แล้วเราก็มาดูผลกันว่าเราจะจบสักกี่วินาทีนะ แมตช์นี้ โอเค สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด ไปตีมาอีก มาอีก มาอีกเร็ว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  มัน cap สี่อ่ะ สี่แล้วเหรอวะ ใช่เหรอสี่แล้วเหรอ เร็วจัง จัดมัน โอเค หนึ่ง ศูนย์ โบะกี่วิ สามสิบห้าวินะโคตรเร็ว นี่ตาแรกแล้วเนี่ย มาโอ้เร็วจัด สามสิบห้าวิ คือแบบครึ่งต่อครึ่งกับคลิปที่แล้วเลยเพราะคลิปที่แล้วผมใช้เวลาทำหนึ่งนาทีกับอีกเซตหนึ่งนะ คราวนี้มาเซตใหม่ก็คือใช้เวลาเพียง สามสิบ วินาทีเองนะ โคตรเร็ว โอ้ ของดี พูดไปเนี่ยเพิ่งพูดไปเองเหลือ แปด บี แล้วอะเร็วจัด เอาละผมบอกเลยว่าทีมนี้สุดชิลจริงๆถ้าเกิดมี trade ดีๆกว่านี้ trade พวก The Beyond หรือว่า Dark Ranger เงี้ยก็น่าจะจบเร็วกว่านี้อ่ะสามสิบหกวิก็เราๆเนี่ยแหละเฉลี่ยประมาณสามสิบห้า สี่สิบเฉลี่ยประมาณนี้เลยแต่ที่ผมอ่ะเคยทำได้ก็คือสามสิบสามวินะถือว่าเร็วมากเดี๋ยวผมขออีกสักตาสองตาแล้วจะไปกดคูณสองดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่านะสักตานี้อีกสักตาหนึ่งก็ได้อะมาดูซิว่าจะได้หรือเปล่ากี่วิเอ่ยโบะสามสิบแปดวิน่ะเฉลี่ยก็ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูคูณสองดูซิว่ามันจะได้สักกี่วิโอเคผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าสี่สิบหรือสี่สิบห้าแน่ๆเลยคูณสองเนี่ยมาอัพตันแล้วมาโบะโหเลือดแทบไม่ขยับเลยเนี่ยดูซิว่าจะได้สักกี่วิเนี่ยอือหือเฮ้ยรถช้านะเนี่ยโหผมว่ารถช้าเลยอะแต่เริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็วแล้วเหลือสิบ บี เก้าแล้วเหลือสี่ บี สาม สอง หนึ่งเรียบร้อยแตกโอเคห้าสิบหกวิเกือบหนึ่งนาทีอะ What the fuck ผมขออีกรอบสิเกือบหนึ่งนาทีเลยเนี่ยนานมากเลยนะคูณสองอ่ะผมแนะนำให้เติมคูณสามนะเพราะว่ามันจะช่วยเราได้มากเลยอ่ะคูณสองนี่ถือว่าช้าช้าเลยนะโอเคบัตรควีนก็มาครบยังครบแล้วเหรอโอ้ครบแล้วอ่ะโอเค แปด บี ละทำไมมันตีไม่ติดสตันเลยวะมีแต่เอ่อมีแต่เลือดไหลอ่ะสตันละ สี่ บี สาม สอง หนึ่งโหช้านะเนี่ยผมว่าช้าเลยผมรู้สึกได้เลยว่ามันช้าสำหรับใครไม่มีคูณสามก็คูณสองก็น่าจะราวๆเนี้ยแหละประมาณห้าสิบวิได้อะอ่ะประมาณนี้เนี่ยหนึ่งนาทีเลยเนี่ยอันนี้คือรอบไปหนึ่งนาทีเลยเนี่ยคูณสองอ่ะก็อันนี้แล้วแต่คนเลยนะแต่ผมแนะนำให้ซื้อ game pass มาเพราะว่ามันช่วยเราได้มากจริงๆเลยนะดูสิโอเคประมาณนี้แหละสำหรับการลงบอส Kurumi อีเวนท์ที่ไม่มีตัว shiny แล้วแต่ก็ยังหาตัว Kurumi ได้อยู่สะสมไว้ก็ไม่เสียหายแต่ว่าดูคูณสามดิเร็วมากเลยนะคูณสามเนี่ยที่ผมพูดไปปุ๊บก็เหลือ เจ็ด บี แล้วเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละถ้าน้องชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อไปละ
お前はもう死んでいる。